สบายดี ทักทายสบายดี เอฟ ซี คนเก่าเจ้าเดิม ผู้ข้ากับคนเก่าเจ้าเดิมคือคือกันเนาะ มื้อนี้ก็จะว่ามาพบพ้อกันเช่นเคยเนาะ <clears throat> บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องฝนบ่ตกมื้อนี้เนาะถือว่า บรรยากาศนี่โอเคอืมมีแสงแดดออกมา คันฝนบ่ตกแล้วหนทางก็สิแห้งๆแน่ๆเนาะก็ถือว่ามื้อนี้ รีวิว ตื่นแต่เช้า โอ้ใส่สุดคือกันเลยแต่ว่าสุดดำแท้ เนาะ มาพบกันเช่นเคยบ่มีอิหยังมื้อนี้ก็ถือว่า
นั่งลงนั่งลง
ก็อยากขอขอบขอบใจ เอฟ ซี ทั้งหลายเด้อที่อันน่ะให้การติดตามช่อง
นั่งลง
YouTube คนมักม่วน
นั่งนั่ง
Channel เนาะอืมเดี๋ยวนี้ก็ได้อยู่หกร้อยกว่าๆแล้วใกล้สิฮอดเจ็ดร้อยคนแล้ว ขอขอบขอบใจหลายๆเด้อเบิดสุผู้ทุกคนเนาะก็แล้วกันที่ให้ อ่ากำลังใจหรือว่าติดตามเนาะผู้ข้าคนมักม่วนนี่ก็ถือว่าบ่มีอิหยังหลายก็ขอขอบขอบใจ นำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หั่นแหละเบิดทุกพเบิดทุกคนเนาะ จงมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเบิ่น นี่ถือว่าผู้ข้า รีวิว
นั่งลง
สองคน <laughs>
นั่งลงนั่งลง นั่ง
ตื่นแต่เช้า
นี่ นั่ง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 ลง
มื้อนี้เนาะ สิพาไปเบิ่ง ถ้าอุเลยเพิ่นเฮ็ดอีหยัง ก็วิถีชีวิตพี่น้องเนาะ
นั่งลงนั่งลง นั่งนั่ง
วิถีชีวิตแต่ละเช้าก็จะประมาณนี้ถ้าอุยลุยเราจะ
นั่ง
คุยกับน้องสาวเพิ่นเนาะนี่ นางโคลา
จับมือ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 
โคลาเอ้ย
เออนั่งจับมือ
นางโคลา จะเพิ่นนี่จะฮู้จักความนั่นใด ลงให้ลงนาเพิ่นก็บ่ค่อยจะอยากลงดอกเพิ่นขี้คร้าน ลงไปฮอดแล้วเพิ่นก็บ่เดียวเพิ่นก็ขึ้นมา อืม ว่าจังไดกำลังว้าวบ่นึงเนาะ มื้อนี้สิพามันลงนาอีกอยู่บ่
มันบ่ลงดอก
คือว่าจังซั่น
ขี้ข้านมันขี้ข้าน
คันขี้คร้านเลย บัดกินมันคือบ่ขี้คร้านเนาะ นางโคล่า โคโรนา โคลาโคลาเอ้ย
มาหนี อันนี้
นางโคล่าคนงามเพิ่นนี่เนาะ
นั่งลงนั่งลง นั่งนั่ง นั่ง
โคล่าเอ้ยโคล่า
นั่ง นั่งลง
นี่นะ ชีวิตบ้านนอกบ้านนาเฮาพี่น้องนี่ความผูกพัน
นั่ง
ระหว่าง สุนัขกับ ผู้เจ้าของเพิ่นนี่นี่ เพิ่นแพงๆนี่ <laughs> โคล่าเอ้ยว่าอ้าปากอย่างสำงาโคล่าว้าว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  นางโคล่า
นอนลง นอน
นางโคล่านางโคโรนา อืมนอนลงอ่ะเฮ็ดกระดึบด้วยนะกระดึบกระดึบเอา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 เฮ็ดเฮ็ดเอาเฮ็ดไว้อีกเอาเอาอึดอึดเอา
ไม่หยัน
เอา
หยัน
หยันมาได้เนาะให้มันเฮ็ดเดี๋ยวเดี๋ยวเอากระดึบกระดึบกระดึบเอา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 
เหนื่อยเลยดิ
เมื่อยบ่โคลาโคลา
กว่าแนมเกาะนะ
ว้าวว้าว
โซแขว
ว้าว โซแค่โคลาโซแค่โคลาว้าวโคลาเอ้ยว้าวโคลาเอ้ยโคลาเอ้ยโคลาเอ้ย
ละ ทูอันนี้แล้วขนาดลังมันจังเพียงนะอหย่างก่อน
หนาใหญ่จังเลยครับ
ละวันนี้มึงอย่าไปทูลังมันจะเพียงคนเลยนะอย่าไปทูเตียงนะ
มันคันเนาะแต่ว่ามันคันมันก็เก่า
ลังมันเพียงหย่อนเตียง
อย่าไปซองเบิ่งในเฮือนน่ะซองเห็นเลย
ยังเห็นเห็นยังเห็นแม่มาแล้วบ่
ไปซองเข้าไปยังในเฮือนน่ะคิดว่ามันสิมีหยังเนาะเนาะโอ้หอมบ่จักมันได้กินทอดไข่อันนี้
เออแม่น่ะก็ปิ้งกบบัดเอาหัวกบไปกินแล้วบ่ได้กินเลย
โคล่าคุณนายไฮโซบ่
คุณนายไฮโซ
โคล่าโคล่าเอ้ยอันนี้กระดึบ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 เอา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 เห็นไหม
ละ เมื่อยสิตายเลยก็อยากให้มันเห็น
เอาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเอาอึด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 เอาเอานี่แหละพี่น้องบ่มีเวียกมันเป็นหยังตื่นเช้ามาก็มาคู่คู่ขี้กับนี่แหละนางโคล่าเพิ่นนี่แหละเบิ่งกว่าความจ่อยของของเพิ่นน่ะนะเมื่อยก็มานอนท่าได้แบบนี้เนาะพุ่นพุ่นความมันจ่อยมันตุ้ยคือกับผู้เจ้ามันน่ะนี่นี่นี่ผู้เจ้ามันก็เป็นสิจ่อยเนาะนี่
เบิ่งกอกเบิ่งกอก นะอย่ามาปินมาพี่ปินมาพี่
เอาเอาเอา
อีขาดนะน่ะ
เอาเอาเพิ่นละเอาเอา
ปินมา
ฮะอ่ะหุ่นเอากระดึบเอาเนี่ยเพิ่นหุ่นยินอัน
เนี่ยของของกินมาแล้วเพาะ
ยินอันน่ะ เพิ่นยินความกินมาแหละเฉพาะเพิ่นแหนมเนาะว่ามือบางทีเพิ่นแหนม
คุณทายของกินคุณ
แหนม
ของกินตอนเช้า
โอ้พี่น้องเอ้ยไม่ได้กินข้าวเช้ามานี่เด้อมีทอดไข่เป็ดหอยเดือตำกบ
บินไหม
หมักดินไหมเนาะคือว่านี่เมนูผักอยู่ได้มันนี่พี่น้องเนาะ
แม่ คืนนี้โคลามันนอนอยู่
เออกระบอนนั่นแหละกระบอน
เห็นแม่ลูกมามันก็โกยลง
คุณลาย
สำหรับเฮาเนาะเพิ่นบ่ได้โก้ได้เฮาเขาจะ
เอากระสลับคลิปนี้ <coughs> ข้าขอหยุดไว้สักก่อนนะพี่น้องเด้อ ขอเวลากินข้าวกัน เนาะ ขอมกขอบใจหลายๆที่ให้การติดตามผู้ข้ามาตลอดเรื่องนี้เด้อ ทอดไข่เป็ด เอาจาก ทอดสดๆเลย หอยเดือ แจ่วกบ หมักลิ้นไม้ เนาะเผาลิ้นไม้คือว่า เอาขอตัวกันได้ไปน้องเด้อกินข้าวกินน้ำสักก้อนบัดนี้